สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำบุญกันที่วัดตำแย จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ เดินไปอีกนิดนึง ขวามือจะมีที่ให้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณของลานพระพรหมนะคะ ขอกระซิบบอกเลยว่าบรรยากาศเงียบมาก อันนี้นะคะจะเป็นลานที่ตรงที่เราไหว้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ด้าน แล้วแต่ว่าเราจะไหว้ด้านไหนนะคะ จะไหว้ทั้งหมดหรือเลือกแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นศาลตายาย ขอบอกเลยว่าช่วงนี้คนเยอะมาก เพราะว่าใกล้จะสอบนะคะ อันนี้เป็นทางเดินเข้าไป แต่ว่าเรากำลังจะเดินออกมานะคะ ให้สังเกตนะคะ จะมีเจดีย์ที่กำลังสร้างใหม่นะคะ จะมีทางเดินเล็กๆด้านข้างให้เราเดินเข้าไป